สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับเป็น วัตถุมงคลทางทางใต้นะครับ อืมอันนี้เป็น ของพระอาจารย์นองนะครับวัดทรายขาวนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับผม เนื้อว่านพิมพ์พระรอด อันนี้เป็นรุ่นสร้างมณฑปนะครับปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับ สำหรับพระอาจารย์นองนี้ก็เป็นสหธรรมิกกับ ของหลวงพ่อทิมนะครับวัดช้างให้ผู้ที่สร้างหลวงปู่ทวด ปีสองสี่เก้าเจ็ดอันโด่งดังนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็จะมีส่วนผสมเป็นพวก ดินกากยายักษ์นะครับแล้วก็ส่วนผสมของพระผงแล้วก็ที่ หลวงปู่ทวดที่ชำรุดนะครับปีพศสองสี่เก้าเจ็ดนะครับมีส่วนผสมด้วยเพราะว่า ทางพระอาจารย์ทิมและพระอาจารย์นองนี้เป็นสหธรรมิกกันนะครับเคยสร้างหลวงปู่ทวดร่วมกันหลายรุ่นนะครับอืม แต่องค์นี้เนี่ยเป็นรุ่นสร้างมณฑปปีสองห้าสี่ศูนย์วัดทรายขาวนะครับเป็นเนื้อเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านส่วนมากแล้วทางทางใต้นะครับก็จะมีผสม พวกดินกากยายักษ์นะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยนะครับในการสร้างหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ สำหรับข้างในนะครับจะมีตะกรุดด้วยนะครับ ตะกรุด สำหรับพระอาจารย์นองท่านจะมีความโด่งดังในเรื่องของตะกรุดนารายณ์นะครับเขาเรียกว่า อะไรนะพระนารายณ์แปลงรูปนะครับเป็นตะกรุดนารายณ์แปลงรูปจะเป็นตะกรุดเงินนะครับสอด ใส่ข้างในในในองค์พระนะครับอุดด้วย ตะกรุดนะครับเป็น พุทธคุณในการ เมตตามหานิยมนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดอยู่แล้วก็เป็นพระที่ทางนิรันตรายนะครับเป็นที่คุ้มครองป้องกันเขาเชื่อกันว่านะครับผม ใครแขวนหลวงปู่ทวดแล้วนะครับ ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ไม่ว่า พระองค์นั้นจะผ่านการปลุกเสกมีพิธีปลุกเสกหรือไม่มีพิธีปลุกเสกนะครับก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่า ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับเป็นพระอริยสงฆ์นะครับคล้ายๆอาจจะเป็นพระโพธิสัตว์ด้วยนะครับเพราะว่าท่านบำเพ็ญ บารมีนะครับ ก็จะส่งผลให้ผู้ที่บูชาวัตถุมงคลของท่านนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เราสามารถที่จะเสาะหาเหรียญพระผงรูปหล่อนะครับของหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับที่เราศรัทธาพระเกจิอาจารย์ที่ท่านสร้างนะครับนำมาบูชานะครับแขวนนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมเขาว่ากันว่านะครับ ใครแขวนหลวงปู่ทวดแล้วไม่มีวันตายโหงเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับเพราะว่าท่านคุ้มครองป้องกันนะครับผมเดินทางนะครับขับรถนะครับเราก็มีวัตถุมงคลคุ้มครองนะครับ สำหรับดินกากยายักษ์ก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวนะครับก็ขอแนะนำแค่นี้นะครับก็ อาจจะไม่ชัดหน่อยนะครับพอดีอยู่บนรถนะครับเป็นพระเหนือว่านนะครับเหนือดินกากยายักษ์ของพระอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบรุ่นสร้างมณฑปอันโด่งดังนะครับก็จะมีพิมพ์เตารีดก็จะมีนะครับแต่ของผมนี่จะเป็นพิมพ์พระรอดองค์เล็กนิดหนึ่งครับสำหรับสุภาพบุรุษก็สามารถแขวนได้นะครับ สุภาพสตรีก็สามารถแขวนได้นะครับองค์กระทัดรัดนะครับน่าสะสมน่านำบูชาติดตัวนะครับ หลวงปู่ทอดพิมพ์พระรอดนะครับสร้างมณฑปสองห้าสี่ศูนย์พระอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ